ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YESIKORN ในที่สุดตัวละครระดับ UR ก็กลายเป็นตัวละครตัวใหม่ในเซิร์ฟเวอร์จีน และนั่นก็จะเป็นตัวละครอะไรเป็นไปไม่ได้ นอกจากตัวละครทัตสึมากิตัวนี้นั่นเองนะครับ แล้วเรามาดูรูปร่างของตัวละครทัตสึมากิในร่าง UR ตัวนี้นะฮะ ซึ่งรูปร่างของตัวละครตัวนี้มันก็จะต่างจากร่างที่ 2 แบบไม่เยอะนะครับผม ทัตสึมากิในร่าง UR นี้ก็จะมีหินลอยขึ้นมาเหมือนกับร่างที่ 2 เลยนะครับ มันก็จะเปลี่ยนแค่ทรงผมเท่านั้นนะครับผมกับหน้าตาของตัวละครตัวนี้ดูดุมากยิ่งขึ้นนะครับผม ส่วนตัวแล้วชอบตัวละครตัวนี้มากเลยนะครับผม เราก็จะดองตัวดำแล้วมาจัดตัวละคร UR ตัวนี้กันนะครับ และในคลิปนี้ผมก็จะมาอธิบายสกิล ulti ของตัวละครตัวนี้กันอีกด้วยนะครับ ซึ่งผมก็ได้รับมาในกลุ่มของ One Punch Man ในเซิร์ฟเวอร์จีนนั่นเอง ซึ่งก็จะมีการโจมตีธรรมดา โจมตีสกิล passive แล้วก็มีสกิล passive ด้วยนะครับ และสุดท้ายก็จะมีสกิล passive ระดับ UR อีกด้วยนะฮะ แล้วสกิล passive ของตัวละครระดับ UR นี้มันก็จะคล้ายกับตัวละครระดับ SSR บวกเลยนะครับ มันจะมีถึง 4 สกิล passive นั่นเอง และเรามาดูสกิลแรกของตัวละครตัวนี้ว่ามันจะมีการโจมตีอย่างไรบ้างนะครับผม ไปดูกัน แล้วเรามาดูการโจมตีของตัวละครทัตสึมากิระดับ UR ตัวนี้นะครับ การโจมตีธรรมดาก็จะมีการโจมตีต่อเนื่อง 2 ครั้ง โดยจะสร้าง damage 120%ตรงนี้นะครับผมให้กับเป้าหมาย ซึ่งการโจมตีธรรมดาตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงจากร่างแรกหรือว่าร่างที่ 2 เลยนะครับ แล้วต่อมาก็จะเป็นสกิล ulti ของตัวละครทัตสึมากิระดับ UR นะครับ ซึ่งมันก็จะมีการโจมตีต่อเนื่อง 3 ครั้งนะครับ โดยจะสร้างความเสียหายหรือสร้าง damage 300%ให้กับศัตรูทันทีเลยนะครับผม แล้วก็ยังไม่พอนะครับ เพราะว่าตัวละครตัวนี้มันสามารถสร้างสนามพลังได้อีกด้วยเหมือนกับร่างที่ 2 นั่นเองนะครับผม ซึ่งการสร้างสนามพลังตรงนี้ก็น่าจะต่างจากสนามพลังในร่างที่ 2 อย่างแน่นอนนะครับ ไว้ตัวละครตัวนี้เข้ามาเรามาดูว่าการสร้างสนามพลังของตัวละครตัวนี้ มันจะมีอะไรที่แตกต่างไปมากหรือไม่กับร่างที่ 2 ของตัวละครตัวนี้นะครับ หลังจากที่ตัวละครทัตสึมากิระดับ UR ตัวนี้ได้ทำการสร้างสนามพลังให้กับศัตรูแล้ว ก่อนตัวละครฝั่งตรงข้ามจะมีการเคลื่อนไหว มันก็จะได้รับความเสียหายจากสนามพลังของตัวละครทัตสึมากิระดับ UR ตัวนี้อีกด้วยนะครับถึง 400% กันเลยทีเดียว แล้วก็จะยังมีโอกาส 80% นะครับผมที่จะมีการเจาะเกราะภูมิคุ้มกัน หรือว่าเกราะของอัศวินจักรกลนั่นเองนะครับผม แล้วก็จะยังมีการลบสถานะการได้รับบาดเจ็บอีกด้วยนะครับสำหรับตัวละครทัตสึมากิระดับ UR ตัวนี้นะครับ แล้วการ ulti ของตัวละครทัตสึมากินี้ ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับผมว่าการสร้างสนามพลังตรงนี้ แล้วก็การลบสถานะการได้รับบาดเจ็บตรงนี้ มันจะเป็นยังไงนะครับ ไว้ตัวละครตัวมันเข้ามาแล้วผมก็จะไปหาข้อมูล อัปเดตให้เพื่อนๆได้รับรู้กันนะครับ แล้วต่อมาก็จะเป็นสกิล passive ของตัวละครทัตสึมากิระดับ UR นะครับ ขอบอกก่อนเลยว่าการแปลของผมในวันนี้ ผมก็ได้แปลจากภาษาจีนกลายเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม แล้วก็มาแปลให้ทุกๆคนได้รับรู้ในภาษาไทยนั่นเอง อาจจะมีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้าง หรือว่ามันไม่ตรงกับสกิล passive ในภาษาจีนก็เป็นไปได้นะครับ แต่สกิล passive ของตัวละครทัตสึมากิตัวนี้ที่ผมเข้าใจนะครับผมหลังจากที่เพื่อนร่วมทีมได้ทำการเคลื่อนไหว มันก็จะมีการไล่โจมตีศัตรูหรือว่าระเบิดสนามพลังให้แก่ศัตรู 80% นะครับ ตรงนี้ผมก็ยังงงๆอยู่นะครับ เพราะว่าการระเบิดสนามพลังตรงนี้ หลังจากที่เพื่อนร่วมทีมของเราได้ทำการเคลื่อนไหว อาจจะเป็นจริงหรือเปล่า ผมก็ยังงงอยู่นะครับผมทุกคน หรือจะมีการลบการ stun ของตัวละครเมทัลไนท์ก็เป็นไปได้ตรงนี้ ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับถ้าหากมีการลบการ stun ของตัวละครเมทัลไนท์และก็มีการระเบิดสนามพลังหลังจากที่เพื่อนร่วมทีมของเราได้ทำการเคลื่อนไหวแล้ว ตรงนี้มันก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ แต่เรามาดูตรงนี้กันนะครับผม มันก็จะมีการดูดซับ damage หรือว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นฟื้นฟูเป็นค่า HP ของตัวละครตัวมันเองอีกด้วยนะครับ เมื่อเพื่อนร่วมทีมของเราได้ทำการเคลื่อนไหวกับสนามพลังตรงนี้ มันก็จะมีการระเบิดไป แล้วมันก็จะมีการฟื้นฟู HP ให้กับตัวละครทัตสึมากิตัวนี้ก็เป็นไปได้นะครับ และสุดท้ายท้ายสุดตรงนี้ก็จะเป็นสกิล passive ระดับ UR นั่นเองนะครับ ซึ่งในการต่อสู้ในครั้งนี้ก็จะมีตัวละครที่มาช่วยอีกด้วยนะครับ นั่นก็คือตัวละครพายุนรกฟูบุกินั่นเองนะครับที่มาช่วยพี่สาวของมันในการต่อสู้ในครั้งนี้ ซึ่งการมาช่วยในการต่อสู้ของตัวละครฟูบุกิตัวนี้ ก็จะคล้ายกับตัวละครซิลเวอร์แฟงระดับ SSR บวกนั่นเองนะครับ ที่จะมีตัวละครปู่บอมที่เข้ามาช่วยในการต่อสู้หรือว่ามีการโจมตี หลังจากที่ตัวละครตัวหลักได้ทำการโจมตีไป ซึ่งการโจมตีของตัวละครฟูบุกิตัวนี้ก็จะคล้ายกับตัวละครปู่บอมตัวนั้นนะครับผม เมื่อตัวละครทัตสึมากิได้ทำการโจมตีธรรมดาไป ตัวละครฟูบุกิตัวนี้ก็จะมีการโจมตีธรรมดาไปเหมือนกันนะครับผม แต่ตัวละครตัวนี้มันก็จะสุ่มในการโจมตีไป โดยจะคิดจากพลังโจมตีทั้งหมดของตัวละครทัตสึมากิระดับ UR นั่นเองนะครับ แล้วเมื่อตัวละครทัตสึมากิได้ทำการโจมตีแบบใช้ ulti แล้ว ตัวละครตัวนี้ก็จะมีการไล่โจมตีแบบ ulti อีกด้วยนะครับ โดยจะคิดจากพลังโจมตีทั้งหมดของตัวละครฟูบุกินั่นเองนะครับ แล้วจะยังสร้างสนามพลังได้อีกด้วยนะครับสำหรับตัวละครฟูบุกิตัวนี้นะครับผมฟูบุกิทัตสึมากิตัวนี้งงมากนะครับผมในการพูด แล้วเมื่อตัวละครฟูบุกิตัวนี้ได้ทำการไล่โจมตีไปนั้น มันก็จะมีการระเบิดจากสนามพลังอีกด้วยนะครับผม โอเค และนี่ก็คือสกิลทั้งหมดของตัวละครทัตสึมากิในระดับ UR นั่นเองนะครับ หากเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาถามใต้คลิปนี้ได้ ไว้ผมจะมาอ่านแล้วก็มาตอบให้เพื่อนๆได้รับรู้กันนะครับ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับตัวละครระดับ UR ตัวนี้ ซึ่งสกิล passive แล้วก็สกิล passive ระดับ UR นั้นที่ผมได้อ่านไป มันก็จะคล้ายกับสกิล passive ระดับ SSR บวกเลยนะครับ แค่เปลี่ยนจากระดับ SSR บวกกลายเป็น UR นั่นเองนะครับ แล้วใครที่ชอบตัวละครทัตสึมากิตัวนี้ ผมบอกเลยว่าเราควรที่จะดองตั๋วดำของเรา เพื่อที่จะไปสุ่มตามหาตัวละครทัตสึมากิตัวนี้นะครับผม ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าเมื่อเราสุ่มตามหาตัวละครทัตสึมากิหรือว่าตัวละครระดับ UR ตัวนี้ มันจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ มีการเพิ่มหินพัฒนาฮีโร่แล้วก็มาหาหินตื่นตัวละครทัตสึมากิตัวนี้หรือเปล่าเราก็ยังไม่รู้นะครับ ไว้วันที่ 1 ในเดือนหน้าเข้ามา ผมก็จะไปหาข้อมูลให้เพื่อนๆได้รับรู้ว่าตัวละครระดับ UR นี้มันจะใช้อะไรในการปลุกตื่นเป็นระดับ UR นะครับผม โอเค และในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ หากใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน See you next day. Bye bye.